สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายขอมาพูดถึงประเด็นวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้กันนะคะ ซึ่งการแข่งขันนัดล่าสุดที่ทีมของน้องสองวิภาวี นั่นก็คือทีมฮุนไดฮิลสเตทได้ทำการแข่งกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของคิมยอนคยองและวิลโลจอห์นสันนะคะ ตอนนี้ก็มีกระแสข่าวจากทางฝั่งเกาหลีเกิดขึ้นค่ะทุกคนว่าทีมอันดับหนึ่งนั่นก็คือทีมฮุนไดฮิลสเตทเกิดอะไรขึ้น ถึงได้พ่ายแพ้แบบขาดลอยต่อทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์สามต่อศูนย์เซตนั่นเองค่ะจริงๆแล้วแฟนวอลเลย์บอลของทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าถ้าทีมเขาแพ้นะเขาไม่ได้ซีเรียสไม่ได้กังวลตรงจุดนี้ เพียงแต่ที่เขากังวล นั่นก็คือแพ้แบบสามต่อศูนย์น่ะทุกคน แล้วแพ้ด้วยสกอร์ที่ต่ำด้วยนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วฮุนไดฮิลสเตทแพ้ได้ไหมแฟนวอลเลย์บอลว่าอะไรไหมแฟนวอลเลย์บอลเขาก็มีหลายๆคนนะคะที่คอมเมนต์บอกว่าแพ้เนี่ยเขาไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเป็นการแพ้แบบสองต่อสามเซตหรือว่าหนึ่งต่อสามเซตยังพอเข้าใจได้ แต่ครั้งล่าสุดนี้ทีมอันดับหนึ่งพ่ายแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตและไม่ใช่แค่ศูนย์ต่อสามเซตธรรมดามันเป็นศูนย์ต่อสามเซตที่สกอร์ต่ำด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าในเซตแรกฮุนไดฮิลสเตททำไปได้เพียงสิบสี่แต้มเซตที่สองฮุนไดฮิลสเตททำไปได้เพียงสิบแปดแต้มและในเซตที่สามทำได้ยี่สิบแต้มค่ะคือสกอร์เนี่ยมันไม่ได้สูสีกันกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เลยมันเป็นการแพ้ที่ขาดลอยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนั่นเองค่ะซึ่งแฟนวอลเลย์บอลของฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยเขาก็มีความกังวลแล้วก็สงสัยในจุดนี้และหลายๆคอมเมนต์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเกมรับค่อนข้างแย่และการแพ้ในครั้งนี้เป็นเพราะวิภาวีสีทองไม่ได้ลงมาร่วมแข่งขันด้วยหรือเปล่าเนื่องจากเธอมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะคะและวันนี้ค่ะนอกเหนือจากประเด็นที่ฮุนไดฮิลสเตทพ่ายแพ้ให้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์แต่ก็อยากจะพาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาวิเคราะห์กันต่อค่ะว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์จะเจอกันกับทีมของเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราดในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะทุกคนซึ่งทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์โดยเจ๊คิมยอนคยองเนี่ยแกก็เคยออกมาประกาศกร้าวแล้วนะคะว่าตั้งแต่ที่คว้าตัววิลโลจอห์นสันมานั้นบรรยากาศในทีมดีขึ้นแล้วเธอก็เห็นเทคนิคหลายๆอย่างของวิลโลจอห์นสันในเรื่องของการเล่นวอลเลย์บอลเธอมั่นใจว่าหลังจากนี้ต่อไปทีมของเธอนั่นก็คือทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์จะต้องไม่พ่ายแพ้ให้กับใครค่ะเข้าสู่เลขที่ห้าก็เป็นไปตามคำพูดของคิมยอนคยองนะคะทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ยังไม่เคยแพ้เลยแข่งมาทั้งหมดสามนัดก็ชนะทั้งสามนัดรวดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะจองกวานจังเรสปาร์คเอาชนะ จี เอส Caltex และก็เอาชนะทีมอันดับหนึ่งอย่างฮุนไดฮิลสเตทคือทีมใหญ่ๆฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เอาชนะมาได้หมดแล้วอ่ะหลังจากนั้นก็เป็นทีม ย่อยๆแล้วอะค่ะ คืออย่าง IBK อย่าง เอ ไอ Paper Saving แล้วก็ High Pass Expressway นะคะ ซึ่งต้องขอบอกกันตามตรงว่า สาม ทีมเนี้ยก็เป็นทีมท้ายตารางนะ อยู่อันดับ ห้า อันดับ หก อันดับ เจ็ด นะคะ ทีมที่อยู่อันดับ หนึ่ง อันดับ สาม และอันดับ สี่ ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เอาชนะมาได้หมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับนัดที่จะเจอกันกับ IBK Altos แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดเห็นว่าอย่างไรคะ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ IBK ของเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราดจะเจอกันกับคิมยอนคยอง ทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ ซึ่งหลังๆมานี้นะ IBK ก็เอาชนะรวดเหมือนกัน เอาชนะ High Pass Expressway ของน้องโมเมธนชาสุขสด ได้แบบ สามต่อศูนย์ เซต และนัดต่อมาก็เอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ได้ สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งใน สอง นัดล่าสุดที่ทาง IBK เอาชนะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงภายในทีม นั่นก็คือตัวลิเบโร่ค่ะทุกคน เปลี่ยนจากชินยันคยองเบอร์ สาม มาเป็นลิเบโร่ตัวสำรองเบอร์ สิบสี่ ที่ชื่อว่าคิมแชวอนค่ะ ผลปรากฏว่าเกมการแข่งขันหรือว่ารูปแบบระบบทีมของ IBK นั้นดีขึ้น ผู้เล่นทุกคนในทีมนั้นสามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากขึ้น เกมรับเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น และเพื่อนร่วมทีมก็ดูมีความมั่นใจในตัวคิมแชวอนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะทุกคนต่ายก็เลยอยากจะชวนแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยมาวิเคราะห์กันหน่อยค่ะว่าระบบทีมของ IBK เนี่ยดีมากขึ้นแล้ว ถ้านัดที่เจอกันกับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ ชินยอนคยองยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ยังไม่สามารถลงมาเล่นในสนามได้ก็คงจะใช้งานคิมแชวอนต่อไป และอยากจะให้มองเลยถ้าเป็นคิมแชวอนเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้หรือเปล่า ในขณะที่ตอนนี้ฟอร์มของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นมาแรงมากๆอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าเอาชนะทีมอันดับหนึ่งได้อะเอาชนะทีมอันดับสามได้แล้ว เอาชนะทีมอันดับสี่ได้แล้ว คือเอาชนะฮุนได เอาชนะเอ่อ จี เอส Caltex แล้วก็เอาชนะ Red Spark ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็เหลือแค่ทีมท้ายตาราง นั่นก็คือทีมอันดับ ห้า อันดับ หก และอันดับ เจ็ด IBK Altos เอ ไอ Paper Saving แล้วก็ High Pass Expressway แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นว่าอย่างไร ทีมอันดับ ห้า ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด มีโอกาสที่จะชนะทีมอันดับ สอง อย่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าทีมนี้ก็เป็นทีมเดียวด้วยที่ IBK ของเจ๊ชมพู่พรพรรณเกิดปราดยังไม่สามารถเอาชนะได้นะคะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเลยนะทุกคน ทุกทีมเนี่ย IBK เคยเอาชนะได้หมดแล้วอ่ะ เหลือแค่ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่ยังไม่สามารถเอาชนะได้ และยิ่งไปกว่านั้นในเวลานี้ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์คว้าตัววิลโลจอห์นสัน ซึ่งเป็นนักกีฬาที่มีเทคนิคแพรวๆเข้ามาร่วมทีมด้วย IBK จะเป็นอย่างไร IBK จะเอาตัวรอดได้หรือไม่ IBK จะสามารถเอาชนะฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้สักครั้งหนึ่งหรือไม่ ต้องคอยลุ้นคอยติดตามชมกันดูค่ะ และอย่างที่ได้ทราบกันนะคะว่าพักหลังๆมาเนี่ยฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์เขาฟอร์มดุเดือดมาก แต่ IBK ก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร ก็เอาชนะมาได้สองนัดติดต่อกันเหมือนกัน นั่นก็คือเอาชนะ High Pass Expressway ของน้องโมเมธนชาสุขสด แล้วก็เอาชนะ เอ ไอ Paper Saving สโมสรต้นสังกัดของยัสมิน แล้วก็พักจองอามาได้แล้ว คือระบบทีมของ IBK เนี่ยดีขึ้นมากเลย หลังจากที่เปลี่ยนตัวลิเบโรเอาตัวสำรองคิมแชวอน ลงมาแทนชินยอนคยองนะคะ และสำหรับระบบทีมของฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะ อย่างที่สื่อของเกาหลีใต้เขาได้รายงานแล้วว่าสามเหลี่ยมแห่งฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ค่อนข้างน่ากลัว นั่นก็คือคิมยอนคยอง เรน่า แล้วก็วิลโลจอนสัน สามคนนี้สลับกันทำแต้มได้อย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะคะ และก็มีการกระจายทำแต้มด้วย การทำแต้มไม่ต้องจุกไปที่คิมยอนคยองคนเดียว คิมยอนคยองไม่ต้องรับภาระหนักคนเดียว มีวิลโลจอนสัน มีเรน่ามาช่วยแบ่งเบา ซึ่งคาดหวังผลได้เลยอะนะคะสำหรับ IBK ล่ะเป็นอย่างไร IBK มีอับเรคอมบี้ IBK มีเพียวซึงจู IBK มีฮวางมินคยองค่ะ และก็มีตัวเล่นบอลเร็วที่ทำคะแนนได้ดีมากๆอีกคนหนึ่งก็คือชเวจองมินหรือว่าน้องกระต่ายน้อยนะคะ และ IBK แน่นอนเลยว่ามีเจชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่สามารถเซตหลอกบล็อกได้อย่างเนียนตา จะสามารถหลอกบล็อกของทางฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้มากน้อยแค่ไหน และทางฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์เขาทำการบ้านศึกษาวิธีการเล่นของชมพู่มามากน้อยแค่ไหนโอ้โห นัดนี้ต้องเป็นนัดที่ดุเดือดมากๆ แล้วก็ต้องเป็นเกมที่สนุกสุดมันแน่นอนค่ะทุกคน แต่ก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยวิเคราะห์กันสักหน่อยนะ ว่าฟอร์มหลังๆมาเนี่ย IBK ก็ดีขึ้นฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ก็ดีขึ้น ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แล้วระบบทีมระบบการเล่นจะเป็นอย่างไร น่าลุ้นน่าดูกันมากเลยทีเดียวค่ะ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูได้นะคะ ว่าทีมไหนเป็นอย่างไรระบบทีมเป็นอย่างไรใครแพ้ใครชนะ การแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์เขาจะทำได้อย่างที่เขาประกาศกร้าวไว้หรือเปล่าว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ใครเลย หลังจากคว้าตัววิลโลจอนสันมาร่วมทีม ส่วนทาง IBK Altos จะสามารถเอาชนะฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ได้สักครั้งหนึ่งหรือไม่ เพราะมันก็ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วขอชนะสักครั้งหนึ่งเถอะได้ไหมนะคะ ก็ต้องติดตามกันดู คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ